พระมหากษัตริย์ไทย ราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเพทราชา ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง สมเด็จพระเพทราชา หรือพระทรงธรรม มีชื่อเดิมว่าทองคำ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 28 แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บ้านพลูหลวง แย่งชิงราชบัลลังก์จากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์พระองค์ก่อน และเป็นราชวงศ์สุดท้ายที่ปกครองอาณาจักรอยุธยา สมเด็จพระเพทราชา เดิมเป็นสามัญชน ชื่อทองคำ เป็นชาวบ้านพลูหลวง แขวงเมืองสุพรรณบุรี ปัจจุบันคือบ้านพลูหลวง ตั้งอยู่ในตำบลสนามชัย อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี เสด็จพระราชสมภพเมื่อพ.ศ. 2175 ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เป็นบุตรของพระนมเปรม มีพระขนิษฐาคือ ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมเอกในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ต่อมาได้รับราชการจนมีบรรดาศักดิ์เป็นพระเพทราชา ดำรงตำแหน่งจางวาง กรมพระคชบาล ถือศักดินา 500 มีกำลังพลในสังกัดหลายพัน เช่นคราวเหตุการณ์ขับไล่กองทหารฝรั่งเศสออกจากสยาม สมเด็จพระเพทราชาสามารถเกณฑ์กองทัพปิดล้อมฝรั่งเศสได้มากถึง 60,000 คน และยังมีตำแหน่งรักษาการเสนาบดี สมุหพระกลาโหม สืบต่อจากพระยาโกษาธิบดี เมื่อปีพ.ศ. 2226 ในปีพ.ศ. 2231 เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประทับณพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ ทรงพระประชวรใกล้สวรรคต ทรงเห็นว่าพระเพทราชาเป็นผู้ใหญ่ จึงมอบหมายให้ว่าราชการแทน ระหว่างนั้นพระเพทราชาลวงพระอนุชาทั้งสองพระองค์ของสมเด็จพระนารายณ์คือ เจ้าฟ้าน้อยและเจ้าฟ้าอภัยทศว่ามีรับสั่งให้เข้าเฝ้า เมื่อทั้งสองพระองค์เสด็จถึงลพบุรีก็ถูกหลวงสรศักดิ์จับไปสำเร็จโทษ ส่วนพระปีพระราชโอรสบุญธรรมถูกขุนพิพิธรักษาผลักตกจากชราพระที่นั่งสุทธาสวรรค์แล้วถูกกุมตัวไปสำเร็จโทษ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงได้ยินเสียงพระปี แล้วเสด็จนั่งขึ้นได้จึงตรัสว่าใครทำไมแก่ไอ้เตี้ยเล่า แล้วเสด็จสวรรคตในวันนั้น เมื่อจัดการบ้านเมืองสงบแล้วจึงเชิญพระบรมศพสมเด็จพระนารายณ์มาประดิษฐานที่พระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์แล้วรับราชาภิเษกณพระที่นั่งสรรเพชญปราสาท เมื่อปราบดาภิเษกนั้น สมเด็จพระเพทราชามีพระชนมายุได้ 51 พรรษา เมื่อพระชนมายุครบรอบ 56 พรรษา สมเด็จพระเพทราชาทรงกระทำพระราชพิธีราชาภิเษกครั้งที่สอง การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครั้งนี้เป็นไปตามโบราณราชประเพณีเหมือนพระราชพิธีราชาภิเษกครั้งสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เมื่อพ.ศ. 2246 เดือน 3 สมเด็จพระเพทราชาทรงประชวรหนัก อยู่ณพระที่นั่งยันยนต์รัตนาถมหาปราสาทจวนใกล้เสด็จสวรรคตนั้น หลักฐานฮอลันดาและฝรั่งเศสกล่าวว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2246 สมเด็จพระเพทราชามีพระอาการแย่ลง ทรงพระกาสะและสะอึกไม่หยุดจนเสวยลำบาก ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ก็ทรงไม่อยากเสวย พอวันต่อมากรมพระราชวังบวรสถานมงคลถวายอาหารและยา สมเด็จพระเพทราชาก็ทรงดำรัสตอบว่า ไม่เป็นการประโยชน์ใดๆต่อพระองค์ เพราะกาลเวลามาถึงพระองค์คงไม่พ้นวาระสุดท้าย นอกจากนี้สมเด็จพระเพทราชาทรงกังวลพระทัยเกรงว่ากรมพระราชวังบวรจะทรงทำอันตรายต่อพระขวัญ ต่อมากรมพระราชวังบวรพระมหาอุปราชสรศักดิ์จับเจ้าพระขวัญไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ในตำหนักแล้วให้ข้าหลวงนำพระศพไปฝังณวัดโคกพระยาด้วยทรงตรัสเห็นว่าเจ้าพระขวัญกับกรมหลวงโยธาทิพย์นั้นเป็นที่รักใคร่ของประชาราษฎร์ทั้งปวงมีขุนนางให้ความนิยมนับถือกันมาก กรมหลวงโยธาทิพย์จึงเสด็จเข้าเฝ้าพระเพทราชาเพื่อกราบทูลมูลคดีทั้งปวง สมเด็จพระเพทราชาได้ทรงฟังก็ตกพระทัยทรงพิโรธกรมพระราชวังบวรและทรงไม่ให้ราชสมบัติทรงดำรัสว่ากูไม่ให้ราชสมบัติแก่ไอ้สามคนพ่อลูกนี้แล้ว สมเด็จพระเพทราชาตรัสเรียกหาเจ้าพระพิชัยสุรินทร์ราชนัดดาให้เข้าเฝ้าและพระกรุณามอบราชสมบัติให้แก่เจ้าพระพิชัยสุรินทร์แทน ในเพลาราตรีคืนนั้น สมเด็จพระเพทราชาก็เสด็จสวรรคตณพระที่นั่งยันยนต์รัตนาถในเดือน 4 ปีฉลู นพศก รุศักราช 1059 ตรงกับปีพ.ศ. 2246 ครองราชย์ได้ 15 ปี สิริพระชนมพรรษา 71 พรรษา เมื่อปีพ.ศ. 2247 สมเด็จเจ้าพระสุเรนทราธิบดี โปรดให้สร้างพระเมรุถวายสมเด็จพระเพทราชา เป็นพระเมรุเอกขนาดใหญ่ พระเมรุเป็นทรงปราสาทยอดพระปรางค์ 5 ยอด ล้อมรอบด้วยระเบียงคด บริเวณกึ่งกลางและมุมระเบียงคด มีอาคารทรงปราสาทยอดปรางค์ ซึ่งเป็นเมรุทิศ เมรุลาย หรือเมรุทิศ เมรุแทรก รอบพระเมรุพระบรมศพ และเมรุที่กึ่งกลางยังเป็นซุ้มประตูตามปรากฏในจิตรกรรมภาพขบวนเชิญพระบรมศพพระเพทราชา มีมหรสพจุดดอกไม้เพลิงระทาใหญ่ 16 ระทา บูชาพระศพอย่างยิ่งใหญ่ ใช้เวลาสร้าง 11 เดือนจึงแล้วเสร็จ แล้วเสด็จพระราชดำเนินถวายพระเพลิง พระโกศ พระบรมศพ สมเด็จพระเพทราชา เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2247 โปรดให้พระสงฆ์สดับปกรณ์ 10,000 รูป คำรบ 7 วัน เมื่อดับพระเพลิงแล้ว โปรดให้พระสงฆ์สดับปกรณ์อีก 400 รูป จึงอัญเชิญพระบรมอัฐิขึ้นพระราชยานแห่เข้ามายังพระราชวัง แล้วอัญเชิญพระบรมอัฐิบรรจุไว้ ณ ท้ายจะนำพระมหาวิหารวัดพระศรีสรรเพชญ